บัตรคำสระไอ มูไซ มูไซ ไปมา ไปมา ตาคำ ตาคำ ลำไย ลำไย สองไห สองไห มีไฝ มีไฝ ไถนา ไถนา ลาไป ลาไป ไวดี ไวดี กำไร กำไร เฉไฉ เฉไฉ ทำไม ทำไม อะไร อะไร มะไฟ มะไฟ ไชโย ไชโย